น่ะเป็นฉะนี้ แต่ไรก็ไม่มีมะนนึกระเหระหน ไม่เคยจะเชื่อว่ารัตตินั้นจะสับประดน มาสู่ณใจตนและจะต้องระทมระทวย
อาจารย์นัดเราเข้าบ่ายแล้วเราจะไปดูเสื้อผ้าตอนไหน
เอ เราเป็นอะไรนี่ หรือว่าเรารักบุรุษท่านนี้แล้ว
มักไผเนอหญิง
มักไผ่น้อยหญิง
มักไผเนอหญิง
นี่ท่านแอบฟังเรา
มักไผเนอหญิง โอ้
นี่ท่านแอบฟังเรา
รัก มักไผเนอหญิง โอ้ รักใครหรือน้องหญิง
นี่ท่านแอบฟังเรา
เปล่าเปล่า เราแค่เดินผ่านเราแค่เดินผ่านมาเท่านั้นเอง ว่าแต่เจ้า มีนามว่าอย่างไรหรือ
หญิงเหรอ มีนามว่ามัทนา แล้วท่านล่ะ มีนามว่าอย่างไร
เรามีนามว่าชัยเสน ดูเจ้าช่างงดงามนัก ดุจดุจนางสวรรค์บ่เปรียบปาน
ข้าผู้น้อยเป็นเพียงสาวชาวป่า หาได้งามสู้สาวชาววังไม่เพคะ
ถ้าสาวชาวป่า งามเยี่ยงเจ้า ข้าขอเป็นขุนเขา เพื่อจะได้อยู่กับเจ้า ร่ำไปทุกทิวาราตรี
คำของหนุ่มชาวเมือง ยากที่จะเชื่อได้นัก
เชื่อข้าเถิด ข้ามีแต่ความรักและความจริงใจที่จะมอบให้กับเจ้า
ข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านไม่กล่าวคำเท็จ
ข้าขอสาบานต่อหน้าเทพาอารักษ์ เจ้าป่าเจ้าเขา ว่าข้าจะรักและดูแลเจ้าตลอดไป
จริงหรือเจ้าคะ
จริงสิ มัทนา อย่างนั้น เราเข้าไปพักผ่อนกันเถิด